สวัสดีครับวันนี้ผมจะมาวิ่งรอบสนามอินทรีนะครับ โดยปกตินะครับผมจะวิ่งได้ 3 รอบนะครับ แต่วันนี้ผมจะมาวิ่ง 5 รอบภายใน 15 นาทีนะครับ เราไปดูนะครับว่าผมจะทำได้หรือเปล่า
ตอนนี้เราก็เดินทางมาถึงสนามอินเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับ แต่ว่าเราก็ต้องเดินอ้อมไปอีกเพื่อไปที่ทางเข้าครับ โดยตอนนี้เราได้เดินทางมาถึงทางเข้าของสนามอินเป็นที่เรียบร้อยแล้วครับ โดยเริ่มแรกก่อนจะวิ่งนะครับ เราก็ต้องมาทำการยืดกล้ามเนื้อกันก่อนครับ
ตอนนี้เราก็ทำการยืดกล้ามเนื้อเสร็จแล้วนะครับ เดี๋ยวเราจะไปทำการวิ่ง 5 รอบกันเลยครับ ไปเลยครับผม
ไหน ตอนนี้เราก็วิ่งครบ1รอบแล้วนะครับ อันนี้ก็จะเป็นรอบที่2นะครับ อันนี้รอบที่3นะครับ ตอนนี้เราวิ่งมาถึงรอบที่4แล้วนะครับ เหลือแค่อีกรอบเดียว รอบที่5นะครับ รอบสุดท้าย หลังจากที่วิ่งเสร็จนะครับ เราก็จะมาทำการคลายกล้ามเนื้อกันครับ โดยระยะเวลาที่ผมใช้วิ่งนะครับ ก็ประมาณ 13 นาทีครับ และระยะทางเนี่ยก็ประมาณ 2 กิโลเมตรครับ และแอปพลิเคชันที่ผมใช้ทั้งการจับเวลาแล้วก็จับระยะทางเนี่ย ก็จะเป็นแอปพลิเคชันนี้เลยครับ Runkeeper